สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟาร์มฝันนะครับ ครับวันนี้เราจะมาอัปเดต ไร่ของเรานะครับผมที่เราลงมือทำไป1เดือนแล้วครับผม1เดือนที่ เราเริ่มปรับปรุงตั้งแต่ พื้นที่ยังเป็น ป่ามันเก่าแล้วก็ปรับขุดคลองขุดบ่อ แล้วก็ ทำสิ่งปลูกสร้าง นานาทั้งกระท่อมห้องน้ำแล้วก็บ้านพัก และที่สำคัญวันนี้เราจะ นำเสนอพลังงานทดแทนที่เรามาใช้กับ ไร่ของเรานะครับผมเนื่องจากไร่ของเราอยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควรครับถ้าเกิดเราจะขอไฟฟ้าเราก็ต้อง ฝังเสาเพิ่ม ก็จะมีค่าใช้จ่ายอีกมากมายครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจ ใช้พลังงานทดแทน ในการผลิตไฟฟ้าขึ้นมาใช้ในไร่ของเรา สิ่งที่เราเลือกนั่นก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับจริงๆเราเลือก2อย่างคือพลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานลมแต่ตอนนี้เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก่อน พลังงานลมเราอยู่ในช่วงทดลองครับผม พลังงานแสงอาทิตย์เราจะนำมาใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปชมครับผมไป ครับผมในส่วนแรกนะครับในการปั๊มน้ำมาใช้ครับ น้ำบาดาลที่เราใช้พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ในการปั๊มเข้าแท้ง นี่ครับ เราใช้ ปั๊ม450 750 วัตต์ 48 โวลต์ ในการปั๊มขึ้นไปใส่แท้งตัวนั้นนะครับผม ตัวนี้ครับแผงที่เราใช้2แผงคือแผง340 วัตต์ 2 แผง เพื่อดึงน้ำ จากบ่อน้ำบาดาลของเราตัวนี้ บ่อนี้เราเจาะอยู่ที่60 เมตร แต่ระดับน้ำ ที่ดันขึ้นมาอยู่ที่8 เมตรครับเราหย่อนท่อไปที่28 เมตรเพื่อที่จะดึงน้ำมาหล่อเลี้ยงสวนของเรา นี่เราก็จะได้เดินระบบท่อน้ำแล้วนะครับผม เราเดินระบบท่อน้ำแล้วก็ใช้ปั๊ม ดันจากแท้ง 2,000 ลิตรนั้น ลด ช่องต่างๆที่เรา ทำเอาไว้นะครับผม เดินระบบไว้และ อีกไม่นานนี้เราจะใช้ระบบ ควบคุมระยะไกลนะครับ เนื่องจากบางครั้งเราไม่ได้มาดูที่ไร่บ่อยๆทุกวันเราก็จะใช้ การควบคุมระยะไกล จากที่เราอยู่ สั่งเปิดปิดวาล์วเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ ของเราทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกทีหนึ่งเผื่อจะมีประโยชน์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผงโซลาร์เซลล์ของเราต่อครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเราเป็นชนิดโพลีนะครับผม2แผง ขนาด340 วัตต์ สำหรับปั๊มก็เลือกหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วแต่ ความชอบของแต่ละท่าน ว่าอยากได้ปั๊ม ยี่ห้อไหน โอเค นี่ครับผมนี่ 2,500 รอบ ตอนนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับผม แดดก็ยังไม่แรงมากครับ นี่ 5 แอมป์ 280 ก็300 กว่าวัตต์ก็วิ่งวิ่งอยู่ช่วงนี้ครับผม 60 กว่าโวลต์ก็ทำงานได้ครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมาย น้ำก็ไม่ได้ถือว่าแรงมากแต่ก็พอใช้ครับผม เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เลือกปั๊มที่มันราคาสูง อันนี้คือพลังงานลมของเราครับเรานอนไว้อยู่ เดี๋ยวเราจะออกแบบอีกทีหนึ่งว่าเราจะใช้เพื่ออะไรแต่ แน่ๆก็อาจจะเอามาผลิตเป็นไฟสำรองอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าลมมันยังไม่เสถียรครับวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็จะพัดมามันไม่เหมือนแสงอาทิตย์ที่ทำงาน ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีเบาลงบ้างเวลาเมฆมันมาบังแต่ก็ ดีกว่าพลังงานลมแต่พลังงานลมก็ถือว่าใช้ได้ครับผมเพราะว่าที่นี่ก็ลมเป่า พัดสบายๆอยู่ ส่วน แสงไฟที่ให้ความสว่างที่นี่เราก็ใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเก็บไฟตอนกลางวันแล้วก็จะเปิดในตอนกลางคืนเปิดเองอัตโนมัติครับผมอยู่ได้ทั้งคืนครับอยู่ได้ทั้งคืนความสว่างก็ใช้ได้ครับ100 วัตต์ ถือว่าสว่างกินพื้นที่ทั้งหมดบริเวณนี้ อาจจะรกๆอยู่นะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างนี่ห้องน้ำของเราก็ได้พัฒนาขึ้นมาอีกแล้ว เราก็ได้ฉาบตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยค่อยๆทำครับผม ยังไม่มีเงินเราก็ ก่อไว้ก่อน มีเงินเราค่อยมาฉาบตกแต่งไปเรื่อยๆนี่ครับเสาเราก็ใช้เสาไม้ไผ่ทั่วไปครับ อันนี้ เราสามารถตั้งเวลาได้ครับว่าเราจะให้เขาสว่างกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง แต่สำหรับผมแล้วก็ปล่อยเลยเพราะว่ายังไงมันก็เป็นพลังงานสะอาดที่เก็บมาจาก แสงอาทิตย์อยู่ละเราไม่ได้ซื้อเราซื้อแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เปิดเอาไว้ เดี๋ยวต่อไปมีน้ำเลี้ยงปลาเราก็จะมาเปิดให้แสงสว่างตอนกลางคืนเพื่อที่จะล่อแมลงให้ลงไป แล้วปลาเราก็จะกินเป็นอาหารอันนี้ก็ที่นั่งเล่นชิวๆครับผม สร้างเองทั้งหมดครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองเดี๋ยวเราพาไปดู แผงควบคุมไฟฟ้าแผงจ่ายไฟฟ้า220 โวลต์ของเรา นี่ครับเดี๋ยวดูอุปกรณ์ที่เราใช้ พวกนี้หลอดไฟเป็นหลอดไฟ220 โวลต์ ทั่วไปนะครับผม นี่ ให้ความสว่างทั้งคืน เดี๋ยวดูอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก่อนนะครับนี่หลอดไฟ ชึบ นี่เห็นไหมครับ อยากบอกว่า ระบบ ไฟฟ้าที่เราใช้220โวลต์นี้ที่เราออกแบบนี้สามารถใช้ได้ทั้งคืนครับเปิดไฟ ทั้งหมด4 5 5 หลอดหลอดละ9วัตต์ แล้วก็ใช้ปั๊มตัวนี้ครับตัวนี้คือปั๊ม400วัตต์ ตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มที่เรา เป็นปั๊ม220โวลต์ นี่ ต่อมาจากตัวนี้ใช้งานได้ครับน้ำแรงสามารถส่งน้ำไปเป็น100 เมตรเลยครับผมที่เราอันนี้เราใช้ปั๊มตัวนี้ตัวเดียว เห็นไหมครับผมไม่ต้องเดินระบบยุ่งยากครับแปลงไฟมันเป็น220โวลต์แล้วก็เอาอุปกรณ์220โวลต์มาใช้ได้เลยเดี๋ยวเราให้ดูครับว่าน้ำของเราแรงแค่ไหน จากปั๊มตัวเล็กๆของเรา นี่ปั๊มทำงาน นี่ครับ ไม่จำเป็นต้องไปหา ปั๊ม20กว่าโวลต์หรือ12โวลต์หรืออะไรเลย แค่เรา ทำระบบ ไฟฟ้าให้เรา ให้มันดีนะให้มันเต็มระบบมันก็สามารถควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างได้เลย อยากบอกว่าปั๊มพวก220โวลต์ราคาก็จะถูกกว่าพวกปั๊ม DC นะครับผม จากที่ ดูมาเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีระบบไฟฟ้า220โวลต์แบบดีๆแบบเหมือนกับไฟฟ้าที่มาจากการไฟฟ้ามันก็สามารถทำให้เราหาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาใช้ได้ง่ายโอเคเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเราครับนี่ อันนี้ก็คือพระเอกของเราที่ปั่นกระแสไฟฟ้า ให้เราใช้ ตัวนี้ครับ 4,000 วัตต์ นี่แล้วก็ใช้หลอดไฟ220โวลต์ทั่วไปนะครับเราไม่ได้ใช้หลอด DC อะไรเลย และนี่คือแบต ตัวเก็บพลังงานของเราครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ตัวนี้150แอมป์ตัวนี้สั่งไปรอบที่250แอมป์แต่เขาให้152แอมป์มาก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ไฟอยู่ที่ 27.6 โวลต์ เนี่ย เราทดลองมาแล้วครับเปิดพัดลม2ตัวพัดลม220โวลต์นะครับ แรงๆเลยฮาตาลีเดี๋ยวเราพาไปดู ทั้งคืน ก็แบตก็จะลงไปแค่เม็ดขีดเดียวครับผม เปิดไฟ5หลอดพัดลมทั้งคืนใช้ปั๊มน้ำอาบน้ำอาบท่าปกติทั่วไป ชุดนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งหินเจียตู้เย็น อุปกรณ์ไฟฟ้าเกือบทุกอย่างครับผม ขอแค่อย่าเปิดให้มันสิ้นเปลืองจนเกินไป คุณสามารถมีอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ ที่ไร่ของคุณโดยไม่ต้องไป พึ่งพาไฟฟ้าจากหลวงเลย เราประหยัดงบไปเยอะครับ คือถ้าเกิดเราขอเสามาจากการไฟฟ้าอาจจะหมดเป็นแสนครับผม ทั้งเสาทั้งสายไฟทั้งหม้อ และก็รวมถึงความยุ่งยากในการขออีก เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าลงทุนครั้งเดียวครับ เจ้าแบตตัวนี้อยู่ได้เกือบ10 ปีครับผม ชาร์จได้ 4,000 ครั้ง 4,000 รอบก็คิดดูครับ 4,000 รอบ ลงทุนครั้งเดียวครับถึงจะแพงไปหน่อยแต่ว่า ถ้าเทียบกับแบตทั่วไปที่อยู่ได้ ไม่เกิน 5 ปี มันก็ถือว่าคุ้ม และที่สำคัญแบตตัวนี้สามารถใช้ไฟได้ถึง 90% ถึง 100% คือสามารถปล่อยไหลจนให้มันหมด เกลี้ยงลูกไปได้เลยทั้งคืน คือถ้าเราใช้ แล้ว มันเหลือแค่ 20-30% แล้วมันตัดไปเองนี้ก็ปล่อยมันครับ เพราะว่ามันมีระบบ safety ก็คือจะมีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมการชาร์จแบตคือตัว BMS เราไม่ต้องห่วงครับว่าโอ้ยแบตเหลือเราใช้แบตไปแค่ 40% เดี๋ยวแบตจะเสื่อมแบตจะอะไร ตัวนี้หายห่วงครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือ ตัว Protect แบตเตอรี่นะครับ เวลาเราใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์ เวลาเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทีหนึ่งมันจะมีกระแสกระชาก ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันที่ไม่ให้ แบตเตอรี่ของเรา โดนดึงกำลังหรือ เขาเรียกยังไงอ่ะป้องกันไม่ให้มันพังอะครับผม ตัวนี้เราก็ครบวงจรเลย ส่วนตัวนี้รายละเอียดต่างๆก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนตัวนี้ก็คือ charger ครับ charger ก็คือตัวที่รับ ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ เข้ามา ทำให้ไฟมันนิ่งเพื่อที่จะชาร์จลงแบตเตอรี่ ก็เวลาเราใช้แบตเตอรี่ลิเธียมครับ เราก็ควรที่จะเลือก charger ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมได้ด้วยฮะตอนนี้โหขึ้นมา 28 โวลต์ ตัวนี้40 แอมป์ ตัวนี้ 40 แอมป์ ในการ boost กระแสนะครับ boost กระแสเข้ามาชาร์จ แต่ความเป็นจริงแล้วก็ได้ประมาณไม่เกิน 30 ที่ดูแล้วก็ถ้าแดดแรงๆก็ 30 กว่าๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราซื้อสเปคที่มันสูงๆไว้ดีกว่า ตัวนี้ก็เบรกเกอร์ DC ก่อนที่เข้าตัว charger ฮะตัวนี้ก็คือตัวเบรกเกอร์ควบคุมไฟ 220 โวลต์ที่ผ่านจากอินเวอร์เตอร์นะครับผม อินเวอร์เตอร์เราใช้ 4,000 วัตต์ pure sine wave เพื่อที่จะให้ สัญญาณไฟออกมา นิ่งและเรียบที่สุดเพื่อที่จะใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา จะทำให้ไฟไม่กระพริบไม่กระตุกทำให้ปั๊มเดินเรียบเดินนิ่ง โอเคโอ้นี่ฝุ่น แผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ก็คือแผง340 วัตต์4แผงนะครับต่อขนานกัน แต่ละแผงจะให้กระแสที่9แอมป์ ถ้าต่อขนานก็จะ boost กระแสเพิ่มมาก็9 4 36 36 แอมป์ มันเป็นตัวเลขกลมๆของแผงนะครับแต่เวลาผลิตจริงก็อยู่ที่แดดอีก ถ้าบ้านเราช่วงนี้ก็มีเมฆฝนบ้างอะไรบ้างก็ เอาสเปคที่มันสูงกว่า สูงๆเอาไว้ครับเพราะว่าเวลาที่ ผลิตไฟมันไม่ได้ 100% อยู่แล้ว เพราะว่าแดดบ้านเรามันก็จะมีทั้งแดดทั้งบดทั้งแดดทั้งบดแต่ถ้าเกิดเราใช้2แผงได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าเวลาที่ แสงแดดมันอ่อนแสงแดดมันน้อยมันจะทำให้ กระแสไฟที่ชาร์จลงแบตเรามันจะเต็มช้า ทีนี้ก็จะเกิดปัญหากับการใช้งานในตอนกลางคืนครับถ้าเกิดแบตเราไม่เต็มขึ้นมา มันก็จะใช้ไฟได้น้อยแต่ถ้าเกิดเราจัดเต็มที่เลยใช้แผงเยอะๆชาร์จกระแสได้เยอะๆมันก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราเต็มเร็วขึ้น และเราก็จะใช้ไฟตอนคืนได้อย่างสบายใจ ใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับเรื่อง ราคาถามว่าสูงไหม ตัวนี้ อยู่ที่ 80,000 ครับ อยู่ที่ 80,000 ก็คือแค่เฉพาะแบตตัวนี้ก็อยู่ที่ชุดนี้ 30,000 กว่าบาทครับผม แต่ความคุ้มค่ามีแน่นอนความคุ้มค่าก็คือเราสามารถ ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของเขาก็คือแทบจะ 100% เลย ถ้าเทียบกับแบตทั่วไปลองไปถามดูว่าคุณกล้าใช้เกิน 60% ไหมแบตทั่วไป เนื่องจากแบตทั่วไป มันจะเสื่อมเร็วครับหากใช้จนหมดเลยแต่แบตตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับใช้ไปเลยใช้จนหมดเกลี้ยงไปเลยใช้เหมือนเราใช้ถ่านนาฬิกาเราใช้ เครื่องใช้ที่แบบรถเล่นหรืออะไรเนี่ย มันความเสื่อมสภาพของเขา น้อยมากๆครับสามารถใช้ไปเลย 80-90% หรือหมดเกลี้ยงไปเลยก็ได้พอเช้ามามีแดดมีนี้เรามันก็ชาร์จกลับมาตามเดิม แล้วก็เวลาเราใช้กับระบบใหญ่ๆเราก็ควรที่จะเลือกสายไฟที่มันใหญ่ครับเพื่อที่จะให้กระแสเดินได้ ดีแล้วก็กระแสไหลได้ ดีขึ้นมันจะทำให้ ไม่สะสมความร้อน แล้วก็มันก็จะทำให้ไม่เสียครับผม ก็คือยืดอายุการใช้งานของมัน ให้ยาวนานขึ้นแค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นชุดควบคุมรีเลย์ครับตัวนี้แปลงไฟ 24 โวลต์เป็น 12 โวลต์เพื่อจะมาควบคุมรีเลย์เพื่อที่จะมาควบคุมตัวนี้อีกทีหนึ่ง หากไฟ มันตกหรือไฟตัวนี้ต่ำกว่า 24 โวลต์รีเลย์หยุดทำงานตัวนี้ก็จะหยุดจ่ายไฟให้กับ อินเวอร์เตอร์ ก็คือมันเป็นการป้องกัน ทุกอย่างมันก็จะมาเกื้อหนุนกัน ก็คือมันก็เลยจะเต็มระบบนิดนึงถามว่า ไม่ต้องต่อแบบนี้ได้ไหมได้ครับผมมีแค่ charger แล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็อินเวอร์เตอร์แค่นี้ก็ได้ละ แต่มันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังว่าถ้าเกิดเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกำลังวัตต์สูงเกินไป มันจะทำให้แบตเตอรี่ของเรา เสียเร็วบางครั้งอาจจะระเบิดได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีการป้องกันเป็นขั้นเป็นตอนไป ตอนนี้ก็ยังเหลือตัวกันฟ้าผ่าที่เรายังไม่ทันเดินเพื่อที่จะไปลงกราวเราตอกไว้หมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้สั่งอุปกรณ์อยู่ โอเค อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับผมหากมีข้อสงสัยก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ได้เลยหรือจะมาดูงานหรือจะให้เรา ประกอบให้ก็ได้ครับผม ตัวนี้เต็มระบบอยู่ที่ 80,000 บาท ถามว่าคุ้มไหมในระยะเวลาเกือบ10 ปี กับที่เราไม่ต้องจ่ายเงินกับการไฟฟ้าเลยทุกเดือน เอาตีเป็นเดือนละ1,000 ปีหนึ่งก็ 12,000 10 ปีก็ 120,000 แต่เราถามว่า ถ้าเกิดเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเต็มๆใช้ปั๊มน้ำใช้อะไรจริงๆ เดือนละพันนี้อาจจะเกินแน่นอน และที่สำคัญฝนตก หรือ ชาวบ้านไฟดับเราก็ยังมีไฟฟ้าใช้ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ กับตัวนี้ว่ามีอะไรบ้าง ที่แน่คือพวก หินเจียสว่านไฟฟ้า พวกกบสายไม้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าเกือบทุกชนิด ใช้ได้หมดครับ นี่หลอดไฟ2หลอดเราก็เปิดทิ้งไว้ นี่ครับพัดลม ที่เราใช้ ฮันทาริตัวใหญ่ๆ18 นิ้ว2ตัวเปิดทั้งคืน เดี๋ยวเราจะ เสียบปลั๊ก แล้วก็เปิดให้ดู อึ๊บ นี่ครับเบอร์3แรงๆกันไปเลย ถามว่าตัวนี้ติดแอร์ได้ไหมได้ครับผม แต่ตอนกลางคืนเรายังไม่ได้ test เฉยๆว่าตอนกลางคืนเราเปิดไว้ทั้งคืนแล้วแบตจะ อยู่ได้นานแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราติดแอร์ เราก็ ติดได้ อึ๊บ นี่ครับห้อง <laughs> เราทำกัน2 อาทิตย์ครับผม เพื่อไว้มาพักผ่อนเห็นไหมครับพัดลม2ตัวแรงๆเลย เปิดทั้งคืนไม่มีปัญหาครับแบตหมดแค่ขีดเดียว ตอนนี้รอตู้เย็นครับตู้เย็นก็ไม่ต้องไปหาซื้อตู้เย็นที่ ใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เราซื้อตู้เย็นบ้านๆทั่วไปได้เลยมาเสียบได้เลยครับผม แต่ถ้าให้ดีก็คือใช้เป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ตู้เย็นที่ประหยัดไฟแค่นั้นเองมันก็จะทำให้แบตเตอรี่เราหมดช้าลง มันก็เป็นการเซฟไปในตัวนี่ครับ หลอดไฟ 220 โวลต์ ใช้ได้สบายๆครับผม เนี่ยเปิดได้เลยแรงๆทั้งคืน 2 ตัว 18 นิ้ว ไม่มีหมดครับผม ตื่นเช้ามามีแสงมีแดดปุ๊บมันก็ชาร์จกลับคืน เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดู แผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ครับผม แผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ อยู่ด้านบน 4 แผง โอ้ครับผม เห็นไหมครับ 4 แผงติดตั้งเอง บนหลังคา 4 แผง สบายๆ โอ้ อย่างที่บอกครับ เวลาทำอะไรก็คือเผื่อไปเลย 2 แผงก็ไหวครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดเวลาที่แดดอ่อนทั้งวันกระแสในการชาร์จมันก็จะน้อย แบตของเราก็มีโอกาสเต็มช้า มันก็จะเกิดปัญหาในการใช้งานในตอนกลางคืน แค่นั้นเอง โอเคครับผมและนี่ก็คือระบบไฟฟ้าที่เราใช้ที่สวนของเรานะครับผมเราเลือกใช้ระบบโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะ สะดวกในการใช้งาน แล้วก็เลือกใช้ที่มันเต็มระบบจริงๆเพื่อที่ จะใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไหนๆเราลงทุนไปแล้วเราก็ ทำให้มันถึงที่สุดครับเราลองมาเปรียบเทียบดูระหว่าง การขอไฟจากการไฟฟ้ากับการที่เราเอาเงินที่เราขอไฟเพื่อที่จะไปลงทุนในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ลองคิดดูครับว่าอันไหนคุ้มกว่ากันแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่า พลังงานทดแทนย่อมดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหากมีข้อสงสัยอะไรอยากถามส่วนไหน และส่วนไหนมีประโยชน์ก็นำไปใช้งานได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วจะหาข้อมูล ที่มีประโยชน์ดีๆมาฝากเพื่อนๆและรอบหน้าก็เดี๋ยวเรามาดูระบบรดน้ำผ่านมือถืออัตโนมัติของไร่เราครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ